รัฐบาลถอนร่าง Entertainment Complex ถอดระเบิดเวลาทางการเมืองออกไป วันนี้มีการประชุมครม.แล้วก็เรื่องใหญ่เรื่องหนึ่งที่มีการพิจารณาแล้วก็หารือกันก็คือตัวรัฐบาลได้มีการถอน มีมติก็คือเรื่องของการถอนร่าง Entertainment Complex ซึ่งแหมในความเข้าใจของชาวบ้านก็คือเรื่องของการผุด คาสิโนถูกต้องตามกฎหมายในประเทศไทย เรื่องนี้จริงๆเป็นนโยบายเรือธงของพรรคเพื่อไทย ที่เรียกว่าพูดถึงมาตลอด แล้วก็ก่อนหน้านี้เนี่ยคุณทักษิณชินวัตรอดีตนายก ผู้นำจิตวิญญาณของพรรคเพื่อไทยก็เรียกว่าชูว่าเรื่องนี้แหละจะเป็นนโยบายที่จะ หารายได้มหาศาลให้กับประเทศ แต่ว่า ต้องบอกว่าเป็นช่วงที่ ไม่ค่อยสู้ดีนักของพรรคเพื่อไทยของรัฐบาล แล้วก็เป็นช่วงที่ตัวประเทศเนี่ยก็กำลังเผชิญกับวิกฤตหลายเรื่อง หลายด้านด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องปัญหา ข้อพิพาทระหว่างไทยกับกัมพูชาในเรื่องชายแดนซึ่งตอนนี้ก็ยังอีลุงตุงนางมาอยู่ แล้วก็ติดพันมาถึงเรื่องของคุณสมบัติ ความเป็นรัฐมนตรีของนายกซึ่งก็เกี่ยวเนื่องกับเรื่องไทยกัมพูชาที่ตอนนี้ก็ทำให้คุณแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีเนี่ยถูกศาลเนี่ยเรียกว่ารับคำร้องของสามสิบหกสวแล้วก็สั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่เพราะเรื่องของคลิปลับที่ไปคุยกับฮุนเซน ยังไม่นับรวมถึงเรื่องของการเมืองที่เรียกว่ามีการเปลี่ยนแปลง มีการเรียกว่า ปรับครม.ชุดใหม่ภายหลังจากการถอนตัวจากการร่วมรัฐบาล ของพรรคภูมิใจไทย หลังจากที่ตกลงกันไม่ได้ในเรื่องของตำแหน่งครม.ในรัฐบาล ยังไม่นับรวมถึงเรื่องใหญ่อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องภาษี ขาเข้าสหรัฐอเมริกาหรือภาษีตอบโต้ของสหรัฐอเมริกาที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ประกาศให้กับคู่ค้าทั่วโลกซึ่งไทยเป็นหนึ่งในประเทศที่เรียกว่าโดนภาษีเนี่ยเรียกว่าหนัก เรียกว่าติดอันดับสูงสุดของเอของอาเซียน ตอนนี้ก็ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่ประกาศเมื่อวันที่สองเมษายนแล้วก็ล่าสุดเนี่ยแม้จะมีการส่งทีมไทยแลนด์ไปเจรจาแล้วแต่ว่าคุณพิชัยก็ยังไม่ได้รับผลตอบแทนที่ดีล่าสุดทรัมป์ก็ส่งจดหมายมาถึงประเทศไทย ยืนยันว่าภายในวันที่หนึ่งสิงหา จะเก็บภาษีขาเข้าของสินค้าไทยที่ไปขายที่สหรัฐอเมริกานี่อยู่ที่ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งทำให้เรียกว่าผู้ส่งออกและว่าภาคเศรษฐกิจของไทยก็เรียกว่ามองว่าจะกลายเป็นปัญหาใหญ่ในอนาคตแน่นอนถ้าเราไม่สามารถที่จะไปเจรจาเพื่อให้ปรับลดตรงนี้ได้สารพัดปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยก็ทำให้แม่ตัวรัฐบาลนี้ก็มองว่าหากเปิดสภา แล้วพยายามจะผลักดันร่างพรบ Entertainment Complex ขึ้นมาเนี่ยก็น่าจะทำให้เรียกว่าตัวเองเนี่ยไปมีปัญหามีกับดักมีระเบิดเวลาอีกลูกหนึ่งเรียกว่ามาใส่รัฐบาลเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อบวกลบคูณหาร เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็คงคิดได้ว่ายังไม่ถึงเวลาที่เหมาะสมความจริงเนี่ยแผนของรัฐบาลชุดนี้เนี่ยต้องการที่จะเรียกว่าชะลอไปก่อน ก่อนหน้านี้ก็ส่งสัญญาณแล้วว่าจะชะลอการนำกฎหมายฉบับนี้เข้าสู่การพิจารณาของสภาแต่ว่าเมื่อไปไปมาๆเนี่ยคิดดูหลายรอบแล้วบวกกับกระแสสังคมตอนนี้ไม่ได้เลยจริงๆ เรียกว่าก็เลยทำให้ตัวรัฐบาลเนี่ย ประกาศถอนเลยถอนร่าง Entertainment Complex ออกจากสภาเมื่อวานมีมติครม.แล้วก็วันนี้ก็ ส่งเรื่องเข้าสู่สภาแล้วก็ขอถอนเรื่องจาก การบรรจุพิจารณาในสภาแต่ว่าควันหลงของการถอนร่างดังกล่าวนี่แม่ก็เรียกว่า ยังต้องพูดถึงอยู่ เมื่อวานนี้เหตุผลสำคัญเนี่ยคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังก็บอกหนึ่งก็คือเพราะว่ามีการปรับเปลี่ยนครม.ชุดใหม่ก็คือครม.อุ๊งอิ๊งสองเนี่ยมีรัฐมนตรีหน้าใหม่เข้ามาถึงสิบสี่คนเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้รัฐมนตรีหน้าใหม่เนี่ยเมื่อมีการปรับเปลี่ยนมาแล้วเนี่ยก็อยากให้เข้ามาดูเรื่องนี้ใหม่แล้วก็พิจารณากันให้ถี่ถ้วน สองก็คืออ้างในเรื่องของความไม่เข้าใจของสังคมไทย การต่อต้านของหลายภาคส่วนที่ยังไม่ เข้าใจกับเรื่องนี้ โดยเฉพาะเรื่องที่ตัวพรรคเพื่อไทยยืนยันว่าเป็นการทำ Entertainment Complex ไม่ใช่ทำคาสิโนอย่างเดียวแล้วก็สัดส่วนคาสิโนก็มีแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น นี่คือสิ่งที่คุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์นี่เอามาอ้าง แต่ว่า เช้านี้แม่ก่อนที่ตัวร่างกฎหมายเนี่ยจะเข้าสู่สภาแล้วก็จะถอนออกมาเนี่ยก็ปรากฏว่าแม่มีความร้อนแรงจากคุณอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย อยู่ๆเนี่ยคุณอนุทินก็มาเขียน Facebook แล้วก็ไล่เลียงเรื่องของความปัญหาของ Entertainment Complex นี่แหละแล้วก็ยกว่าก่อนหน้านี้มีการประชุมระหว่างประธานาธิบดีสีจิ้นผิงกับนายกรัฐมนตรีแพทองธารแล้วก็ในที่ประชุมเนี่ยตัวประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเนี่ยได้มีการพูดหยิบยกเรื่องของคาสิโนในประเทศไทยถึงสามครั้งบอกว่าไม่เห็นด้วยถ้าเกิดจะมีการตั้งคาสิโนในประเทศไทยสมมุติถ้าไทยยังยืนยันว่าจะตั้งจริงเนี่ยจีนอาจจะต้องออกมาตรการเรียกว่ากีดกันหรือว่าสกัดนักท่องเที่ยวจีนไม่ให้มาเมืองไทยเพราะมองว่าจะทำให้เรียกว่าเป็นผลเสียต่อนักท่องเที่ยวจีนนี่คือสิ่งที่คุณอนุทินเนี่ย เขียนใน Facebook แล้วก็บอกว่าด้วยประเด็นนี้เองเนี่ยก็เลยทำให้นักท่องเที่ยวของจีนเนี่ยหายไปจากการเข้ามาท่องเที่ยวในประเทศไทย ร้อนทีเดียวทำให้ตัวนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีซึ่งตอนนี้ ไม่ได้ปฏิบัติหน้าที่นายกแต่เป็นรัฐมนตรีวัฒนธรรมนี่ก็ต้องออกมาตอบโต้สวนหมัด ใส่คุณอนุทินบอกว่าจริงๆแล้วแม่ออกจากรัฐบาลไปแป๊บเดียวเองทำไมรัฐมนตรีอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยถึงลืมเพราะว่าจริงๆแล้วปัญหาที่นักท่องเที่ยวจีนไม่มาไทยเนี่ยก็คือเรื่องของความปลอดภัยซึ่งเป็นเรื่องที่กระทรวงมหาดไทยเนี่ยดูอยู่แล้วแม่นี่ก็เรียกว่าสวนกันคนละหมัดขณะที่ในสภาก็มีอีกคู่หนึ่งก็คือตัวคุณภราดรปริศนานันทกุลเรียกว่าเป็นรอง เป็นอดีตรองประธานสภาผู้แทนราษฎรก็ออกมาสวนเลยว่าเหตุผลจริงๆที่พรรคเพื่อไทยถอนร่าง Entertainment Complex เนี่ยเพราะว่ามีดีลลับกับฮุนเซนใช่ไหม เรื่องที่บอกว่าถ้าเกิด ยังเดินหน้าเรื่องนี้อีกทางฝั่งฮุนเซนทางฝั่งกัมพูชาก็อาจจะมาแฉเรื่องอื่นเพิ่มขึ้นไปอีก ก็เลยทำให้เพื่อไทยเนี่ยจำเป็นต้องถอนเรื่องของพรบ Entertainment Complex ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดไทยตั้งขึ้นมาเนี่ยก็จะไปกระทบอู่ข้าวอู่น้ำของทางฮุนเซนแหมนี่คือความร้อนแรงของเรื่อง คาสิโนซึ่งล่าสุดเนี่ยจุลพันธ์ก็ยังไม่ยืนยันคุณจุลพันธ์ก็บอกว่าอนาคต ถ้าเกิดมีความพร้อมก็อาจจะเสนอกลับเข้ามาอีกได้แล้วก็ไม่รับปากว่าเรื่องนี้เนี่ยจะหายไปเลย นี่คือเรื่องของ Entertainment Complex ที่เป็นประเด็นร้อนล่าสุดในการเมืองไทย